คุณไพศาลพืชมงคลโพสต์ คณะกรรมการตรวจสอบไต่สวนกรณีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ที่มีนายเอกวิทย์ตัวแทนจากศาลฎีกาเป็นประธานได้ประชุมปรึกษาแล้วลงมติเป็นเอกฉันท์ว่ากรณีมีมูลให้เสนอปปช.ชุดใหญ่เพื่อลงมติตั้งคณะกรรมการไต่สวนในระดับคณะกรรมการชุดใหญ่เพื่อชี้มูลความผิดและส่งฟ้องต่อศาลฎีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยเร็วเพราะเรื่องนี้สังคมกำลังจ้องมองตาไม่กระพริบและในวันพรุ่งนี้ประธานคณะตรวจสอบไต่สวนจะส่งรายงานการตรวจสอบไต่สวนดังกล่าวต่อผู้รักษาการประธานปปช.เพื่อนำเรื่องเข้าที่ประชุมคณะปปช.ชุดใหญ่ซึ่งต้องจับตาดูว่าจะมีไอ้โม่งคนไหนเตะถ่วงหรือซุกเรื่องไม่นำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้าก็จะได้ดูดำดูดีกันต่อไป
วันนี้ผมได้ ทราบข่าวนะครับจากคุณไพศาลพืชมงคล นะครับว่า ได้มีข่าวว่าคณะกรรมการ ตรวจสอบไต่สวนกรณีป่วยทิพย์ชั้น สิบสี่ ที่มีท่านเอกวิทย์ตัวแทนจากศาลฎีกาเป็นประธาน ได้ประชุมปรึกษาและลงมติเป็นเอกฉันท์ว่า กรณีมีมูลให้เสนอกับปปช.ชุดใหญ่ เพื่อลงมติตั้งคณะกรรมการไต่สวนในระดับ คณะกรรมการชุดใหญ่ เพื่อชี้มูลความผิดและส่งฟ้องต่อศาลฎีกา แผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองโดยเร็วเพราะเรื่องนี้สังคมกำลังจับตามองนะครับ และในวันพรุ่งนี้ประธานคณะกรรมการตรวจ ตรวจสอบ จะส่งรายงานการตรวจสอบไต่สวนดังกล่าวต่อผู้รักษาการประธานปปช.เพื่อนำเรื่องเข้าที่ประชุมใหญ่ นะครับซึ่งจะต้องจับตาดูว่าจะมีไอ้โม่งคนไหน ถ่วงเรื่องหรือ นะครับ หรือไม่นำเข้าที่ประชุมคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ในสัปดาห์หน้าก็จะได้ดูดำดูดีกันต่อไป ก็ถือว่าเป็นความ คืบหน้าอย่างยิ่งนะครับเพราะว่า เมื่อนะครับในส่วนของคณะกรรมการไต่สวนเนี่ยนะครับ ซึ่งโดยท่านเอกวิทย์ตัวแทนจากศาลฎีกา ได้ทำหน้าที่อย่างเสร็จสมบูรณ์แล้วถ้าตามความข่าวที่ปรากฏ แต่ว่าต้องเนี่ยนะครับส่งเรื่อง ไปยังคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่ นะครับเพื่อที่จะดำเนินการไต่สวน ตามลำดับเพื่อที่จะฟ้อง ไปยังศาลฎีกาแผนกคดียาผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมืองสืบไป เรื่องนี้เป็นเรื่องละเอียดอ่อนมาก และมันก็อื้ออึงนะครับถึงบรรดาไอ้โม่งทั้งหลาย ที่คุณไพศาลพืชมงคลได้ออกมาพูด
ครับ
เพราะเนี่ยนะครับการไม่เอาเรื่องเข้าที่ประชุมของคณะกรรมการปปช.ซึ่งปัจจุบัน องค์คณะเก้าคนเนี่ยเหลือหกคน เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับในหกคนเนี่ย เลือกประธานปปช.อย่างเป็นทางการไม่ได้ เพราะต้องอย่างน้อยเจ็ดคน ดังนั้นก็ใช้ผู้อาวุโสสูงสุดเนี่ย ทำหน้าที่รักษาการประธานปปช.ไปพลางก่อน มันมีเรื่องมีช่องว่าง นะครับและก็มีเสียงอื้ออึง ผมอยากให้เสียงนี้ได้ยินไปยังคณะกรรมการปปช.โดยเฉพาะคนที่มีหน้าที่ ในการบรรจุระเบียบวาระ ว่าเรื่องนี้ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องพระราชอำนาจ เรื่องพระบรมราชโองการ เรื่องกระบวนการยุติธรรม ที่จะต้องได้สร้างบรรทัดฐานของความถูกต้อง ไว้กับแผ่นดิน เรื่องนี้อาจจะเป็นเรื่องที่นะครับ ที่หลายคนนะครับผมเชื่อว่าพี่น้องประชาชน คนไทยทั้งหลายเนี่ย ก็คงได้จับตาดูกันว่า จะพริ้วจะบิดกันอย่างไร แต่ว่าเมื่อท่านเอกวิทย์ ในฐานะประธานในการตรวจสอบเรื่องนี้เนี่ย ได้ทำเรื่องในยุติแล้วนะครับแล้วก็มีมติอย่างเอกฉันท์เนี่ย ว่าได้มีการกระทำความผิดจริงเนี่ย เรื่องนี้จะเอาฝ่ามือไปปิดแผ่นฟ้านะครับจะโดยใครก็ตาม นะครับผมเตือนกันไว้ก่อนว่า ความลับมันไม่ได้มีในโลกหรอก แล้วเรื่องมันใหญ่ขนาดนี้ มันจะถ่วงได้สักกี่น้ำ และเนี่ยครับการถ่วงถ้ามีเรื่องผลประโยชน์อื่นใด คิดว่าจะได้ใช้กันเหรอ นะครับเพราะฉะนั้นผมก็วาดหวังว่า หน้าที่ในการปราบปรามการทุจริต นะครับหรือการปฏิบัติหรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบทั้งหลาย ควรจะได้ปฏิบัติอย่างตรงไปตรงมาเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างต่อไป ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตาม เพราะอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ เรื่องนี้จะต้องเนี่ยนะครับมีการเนี่ยนะครับขัดขวางกันทุกวิถีทาง
ครับ
แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับก็ให้แหล่งข่าวในปปช.เนี่ย ก็ได้ส่งข่าวให้กับคุณไพศาล หรือว่าเนี่ยนะครับเปิดเผยในที่สาธารณะ ว่าใครเป็นไอ้โม่ง ที่พยายามจะขัดขวางเรื่องนี้เนี่ยนะครับความจริงแล้วเนี่ยมันเป็นหน้าที่ เพียงแต่ว่าในแต่ละกระบวนการของประเทศไทยนั้น ไอ้ประเภทไอ้โม่งไอ้โม่งเนี่ย ก็มีกันอยู่หลากหลายนะครับเรื่องนี้ก็ติดตามดูวันพรุ่งนี้
ครับ
นะครับว่าขั้นตอนถัดจากนี้จะเป็นอย่างไรและสัปดาห์หน้าเนี่ย เมื่อในการประชุมปปช.ชุดใหญ่ นะครับจะเอาเรื่องนี้บรรจุนะครับแล้วก็ดำเนินการ ตามขั้นตอนเพื่อจะฟ้องไปยังศาลฎีกาต่อไปหรือไม่นะครับซึ่งทิศทาง จะต้องเป็นอย่างนั้น บวกกับข่าวของบุญทรงเตริยาภิรมย์อดีตรัฐมนตรีว่าการ กระทรวงพาณิชย์ ได้รับการพักโทษ ผมเนี่ยนะครับได้เจอกับบุญทรงเพราะว่าผมอยู่ในเรือนจำก่อน โทษของบุญทรงเนี่ยนะครับในศาลฎีกาต้นเนี่ย ได้พิพากษาจำคุกสี่สิบสองปี ซึ่งโทษจำคุกเนี่ยเกินกว่าที่เรือนจำพิเศษ นะครับจะคุมขังได้เพราะเรือนจำพิเศษเนี่ย คือหนึ่ง คุมขังระหว่างการพิจารณาคดี และต้องเป็นโทษ ต่ำกว่าสิบห้าปี แต่ว่าจะต้องมาทำนะครับแรกเข้าทะเบียน ขั้นต้นเนี่ยที่เรือนจำพิเศษก่อน บุญทรงเนี่ยนะครับและคณะไม่ว่าจะเป็นภูมิสารผล และบรรดาข้าราชการตั้งแต่ระดับอธิบดี รองอธิบดีผู้อำนวยการต่างๆและองค์ประกอบอื่นใดนั้น ต่างก็ถูกเอาตัวมาที่แดนหนึ่ง ในเรือนจำพิเศษ ซึ่งเวลาเข้ามาถึงเนี่ยเกินกว่าสามโมงครึ่ง ซึ่งผมจะต้องเข้าไปในเรือนนอนแล้ว ผู้ต้องขังเนี่ยนะครับที่ทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่ กับเจ้าหน้าที่เท่านั้นที่อยู่อยู่กันภายในแดน เพื่อรอรับเนี่ยนะครับผู้ต้องขังที่ถูกเอาตัวมาจากเรือนจำนะครับสองรอบเย็นค่ำเนี่ยนะครับ ก็คือกว่าจะจบเนี่ยก็เกินกว่า สองทุ่มแต่กรณีของบุญทรงก็มาในช่วงเย็น ในระหว่างที่เขามานั่งรอนั้นเนี่ย นะครับ เขาก็มีความหวังว่า ศาลจะอนุญาตให้ประกันตัว เจ้าหน้าที่ของทางกรมราชทัณฑ์เนี่ยนะครับซึ่งเราก็อยู่กันในนั้นเหมือนพี่เหมือนน้องกัน นะครับติดคุก กันแล้วเนี่ยนะครับก็ปฏิบัติกันอย่างเพื่อนมนุษย์ ก็ได้มาปรึกษาหารือกันว่า หมายของศาลเนี่ยนะครับ ไม่อนุญาตให้ประกันตัว ทั้งที่บุญทรงและคณะต่างก็มีความวาดหวังว่า จะได้ประกันตัว นะครับเขาก็อึดอัดไม่รู้จะบอกอย่างไรเพราะคน ระหว่างการลุ้นและเขาเห็นผลแล้วเนี่ย ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัว ผมก็เลยแจ้งบอกว่าผมให้มาบอก นะครับว่าเนี่ยได้รับหมายจากศาลแล้ว ว่าไม่ได้รับอนุญาตให้ประกันตัวเขาก็ถูกเอามาที่ห้องสิบสามแรกเข้า นะครับผมก็โบกมือทักทายบอกพรุ่งนี้ไว้คุยกัน เพราะว่านอนกันคนละห้อง รุ่งเช้าก็ได้มีโอกาสพูดคุยกัน ผมได้ถามบุญทรงว่าคิดอะไร นะครับเพราะว่าวันนั้นเนี่ย คุณยิ่งลักษณ์ไม่ได้ไปฟัง และผมก็เข้าล่วงหน้านั้น ไม่ได้นานนัก
ครับ
นะครับเพราะว่ามันมี พอมีข่าวว่าคุณยิ่งลักษณ์จะต้องไปฟัง ศาลเนี่ยนะครับคดีของผมเนี่ย ซึ่งยกมาสองศาลแล้วเนี่ย ก็นัดอ่านศาลฎีกา ผมนี่ไม่ค่อยเอะใจแต่ว่าก็พอรู้ว่ามันมาเป็นเรื่องเดียวกันท้ายที่สุดก็กลับคำพิพากษาผมก็น้อมรับนะครับคุกหนึ่งปี บุญทรงก็บอกผมว่า เขาตัดสินใจผิดที่สุดในชีวิต เขาได้เล่าแต่เล่าภายวันแรกท่ามกลางความมึนงง จากนะครับคนที่เคยเป็นรัฐมนตรี คนที่มีเสรีภาพอย่างครบถ้วน และก็คิดนะครับไม่ยกหรือรอ แล้วก็เขาไม่อธิบาย มากไปกว่านั้น จนกระทั่งเนี่ยนะครับ อดีตรองนายกท่านหนึ่งท่านก็เข้าเรือนจำเหมือนกันแล้วไปเจอบุญทรงกันที่ โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ก็พรั่งพรูนะครับว่าวันนั้นมีการนัดแล้วไม่มา มีเรื่องเจ็บปวดมากมาย ผมเนี่ยนะครับได้เจอบุญทรงครั้งที่สองเนี่ย ที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ แล้วก็เห็นเนี่ยนะครับว่า ไม่ว่าส่วนผู้ต้องขังที่เป็นผู้ช่วยเจ้าหน้าที่เนี่ย ต่างก็ถูกสั่งเหมือนไม่ให้ความสนใจใดๆทั้งสิ้น น้ำก็นะครับหากินแทบไม่ได้มาโรงพยาบาล ขณะที่นั่งรอหมอก็ ผู้ช่วยนะครับ ทางเจ้าหน้าที่ก็มาแจ้งว่า ตำรวจมาแจ้งข้อกล่าวหาทั้งที่ยังไม่ได้พบแพทย์ที่ และต้องถูกเอาตัวไป สภาพบุญทรงนั้นเนี่ยนะครับซึ่งเขาก็มีความคาดหวังเขาขอเรื่องเดียวในพศนั้นนะครับที่จำกันได้ก็คือว่า ในงานแต่งงานของลูกเนี่ย ช่วยมาเป็นประธานสักหน่อย แต่ทั้งหมดเนี่ยนะครับมันก็เหมือนกับคำว่านัดแล้วไม่มาเนี่ย ในวันอ่านคำพิพากษา โดยเงื่อนไขทางข้อกฎหมายเรื่องการพักโทษรับโทษมาแล้ว สองในสาม นะครับเช่นเดียวกับภูมิสารผล ซึ่งได้รับการพักโทษไปก่อนหน้านี้แล้วในเดือนกันยา แล้วก็ ตัวของบุญทรงเองต้องถูกคุมประพฤติในช่วงสามปีกับห้าเดือน จะต้องติดกำไล แต่อย่างไรก็ตามนั้น ก็ยังดีกว่าที่จะอยู่ในเรือนจำ หรือจะเป็นโรงพยาบาลราชทัณฑ์ก็ตาม ผมว่านี่นะครับคืนนี้ก็จะเป็นคืนแห่งความอิ่มเอิบคืนหนึ่ง เรื่องราวมากมายนะครับในช่วงหลายปีเพราะมันมีคดีเพิ่ม เข้ามาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าหลายสิ่งหลายๆอย่างนั้น การให้การกับทางเจ้าหน้าที่เนี่ย คงจะไปไกลกันมาก เพียงแต่ว่านะครับ บุญทรงจะมาพูดในที่สาธารณะหรือไม่ นะครับเรื่องนี้คิดอ่านกันไม่ได้ นะครับเพราะว่าเงื่อนไข ต่างๆกับห่วงเวลาที่ผันผ่านไปนั้น นะครับเราก็ต้องจับตาดูเหมือนกันแต่ว่าอย่างไรก็ตาม วันนี้เนี่ยนะครับเขาถูกจองจำเจ็ดปี ซึ่งเนี่ยนะครับชะตากรรมจะแตกต่างไปจากวัฒนาเมืองสุข เพราะวันที่บุญทรงเข้าเรือนจำนั้นยังไม่ได้มีระเบียบ ในเรื่องการจะได้รับพระราชทานอภัยโทษทั่วไป ที่จะต้องติดหนึ่งในสามหรือแปดปี นะครับถึงอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนเช่นว่าโทษน้อยก็หนึ่งในสาม
ครับ
โทษมากก็อย่างน้อยแปดปี
ครับ
จึงจะมีสิทธิ์ได้รับพระราชทานอภัยโทษ กรณีของวัฒนาเมืองสุขนั้นเนี่ย ภายในช่วงแปดปีนับตั้งแต่วันเข้าเรือนจำนั้น แม้ว่าจะมีพระราชทานอภัยโทษเขาก็จะไม่ได้รับ เพราะว่ายังติดคุกไม่ถึงแปดปี นะครับดังนั้นของบุญทรงได้ตั้งแต่ครั้งแรก
ครับ
ที่มีพระราชทานอภัยโทษและก็ได้ตามลำดับ นะครับจึงได้ติดเพียงแค่เจ็ดปี นะครับเหลือโทษนะครับหนึ่งในสามเพราะรับมาแล้วสองในสามก็เข้าคุณสมบัติ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับชะตากรรมก็ขึ้นอยู่กับระเบียบในขณะนั้นๆเช่นบางช่วงเนี่ยนะครับผมเนี่ย นะครับที่ต้องจองจำหนึ่งปีก่อนหน้าที่ที่จะเข้าไปเนี่ย นะครับโทษต่ำปีเนี่ยจะได้รับพระราชทานอภัยทั้งหมด มาปีนั้นระเบียบบอกว่าต้องเป็นนักโทษชั้นดี ซึ่งเนี่ยนะครับระเบียบเดิมเนี่ยต้องติดคุกเนี่ยนะครับครบหกเดือนในวันที่สามสิบมิถุนาหรือครบหกเดือน ในวันที่สามสิบธันวา แต่ว่าเนี่ยนะครับเข้าระหว่างคำพิพากษาเดือนกรกฎาเนี่ยเห็นไหม ธันวาก็ไม่ได้ก็มามิถุนาก็ไม่มีประโยชน์
ครับ
ก็จะครบโทษ แต่อย่างไรก็ตามนั้นเนี่ยนะครับ กรณีของวัฒนาเมืองสุขนั้น นะครับก็ถือว่าเทียบกับบุญทรงนั้น บุญทรงโชคดีกว่ามากทั้งที่โทษห่างกันสองปีเท่านั้นนะเพราะว่าในอุทธรณ์ฎีกา
อืม
บุญทรงจากฎีกาต้นสี่สิบสองมาสี่สิบแปด แต่ว่าเนี่ยนะครับของวัฒนาเมืองสุขเนี่ยกว่าจะได้เนี่ยนะครับผมว่าเกินแปดปีของบุญทรงก็เจ็ดปีกว่า
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้น ระเบียบในขณะนั้นๆนะครับการรับโทษมันจึงจะมีความแตกต่างกัน แต่ว่าก็ถือว่า เป็นนักการเมืองคนหนึ่งที่ติดคุกยาวนานมาก นะครับกับช่วงเจ็ดปีนี้กับการอยู่ในเรือนจำผมว่านี่นะครับผมไม่รู้ว่าบุญทรงจะตัดสินใจอย่างไร แต่ว่าสิทธิทางการเมือง นะครับการเป็นนักการเมืองก็เหมือนคุณทักษิณ ถูกตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตไปแล้ว แต่ว่าสิ่งที่คนอยากจะฟัง นะครับก็คือเรื่องราว ต่างๆนอกเหนือกับการที่ปรากฏในข่าว ปรากฏอยู่ในคดี นะครับแต่ว่า ก็ไม่มีใครการันตีได้ว่าเขาจะพูดกันอย่างไรนะครับเรื่องนี้ก็เป็นอุทาหรณ์หนึ่งเพราะว่าตอนภูมิสารผลออกก็เงียบกริบ
ครับ ครับ
ไม่มีใครรับรู้ และผมก็เชื่อว่าทางเจ้าตัวก็มีความประสงค์เจกเช่นนั้น นะครับบังเอิญว่ากรณีของบุญทรงซึ่งเป็นบุคคลดัง นะครับตอนนี้เข้าใจว่าอยู่ที่เชียงใหม่ไปแล้ว
ครับ
นะครับชีวิตหลังจากนี้ก็เต็มไปด้วยความมึนงง กว่าจะเข้าที่เข้าทาง และที่สำคัญที่สุดนั้นเนี่ยนะครับ ในช่วงการคุมประพฤติเนี่ย ผมเข้าใจการกำหนด การกำหนดบริเวณ เช่นให้อยู่ได้เฉพาะจังหวัดเชียงใหม่ ถ้าจะเดินทางออกนอกจังหวัด ต้องได้รับการขออนุญาตจากกรมควบคุมประพฤติต่อ นะครับนี่ก็เป็นหลักทั่วไป และก็จะต้องอยู่กับกำไร สามปีกับห้าเดือน นะครับนี่ก็คือโชคชะตา แบบอย่างของนักการเมืองคนหนึ่งซึ่งความจริงเนี่ยนะครับ บุญทรงยุทธรู้ดีที่สุดนะครับว่าอะไรเป็นอะไรกับชะตากรรมอันนี้ ผมก็พอที่จะรู้บ้างนะครับเพียงแต่ว่า นะครับทั้งหมดมันเป็นเรื่องคดีความกันไปกันไปแล้ว มีคำพิพากษาแต่อย่างไรก็ตามนั้นก็มีบางคนก็ยังลอยนวลอยู่ ไม่ได้รับโทษแบบบุญทรง
ครับ
นะครับแล้วก็ในข่าวคราวที่บุญทรงออกมา จากเรือนจำเนี่ย ข่าวคราวก็คดีเดียวกันตัดสินวันเดียวกัน อดีตนายกยิ่งลักษณ์ก็ข่าวว่าจะกลับมาประเทศไทย เพียงแต่ว่าจะกลับมาในรูปแบบไหน นะครับจะใช้บ้านแทนเรือนจำ หรือจะใช้ช่องทางอื่นใดก็ตาม ทั้งหมดนั้นนะครับนี่ก็เป็นสัจธรรม คุณยิ่งลักษณ์ก็ต้องหนีออกจากบ้านไปเจ็ดปีกว่านะ บุญทรงก็อยู่ในคุกเจ็ดปีกว่าก็พ้นโทษ ความเป็นจริงคุณยิ่งลักษณ์โทษห้าปีความจริงก็แป๊บเดียว นะครับ แล้วก็มีสิทธิ์ทั้งขอพระราชทานอภัยเฉพาะราย และก็อภัยทั่วไป นะครับก็ติดเต็มที่ก็ประมาณสักหนึ่งในสาม นะครับ ที่จะเป็นการเทียบเคียงเพราะว่าถ้าโทษบุญทรงเนี่ยเห็นมาจากสี่สิบแปดรับโทษเจ็ดปีแล้วได้รับการพักโทษ
ครับ
ของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยเต็มที่เลยนะครับถ้าเป็นบุคคลทั่วไปนะ นะครับถ้ามีการพระราชทานอภัยในช่วงที่พอดีกันนั้น ก็ติดคุกประมาณสักปีครึ่ง นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนั้นเนี่ย กับบรรทัดฐานที่ถูกสร้างไม่ต้องติดคุกสักวัน กลับประเทศไทยอย่างเท่ๆนะครับวันนี้ก็จะกลายเป็นเรื่องร้อนในปปช.กันต่อ